大家好，我叫王雷安。
我叫永生。
วันนี้พวกเราเจนเจียนเสยฮั่นหยี่เรียนจีนให้ได้จีนมีคำศัพท์ดีๆมานำเสนอทุกคนค่ะ
พี่อันรู้ไหมคะว่าช่วงนี้ฝนตกเพราะว่าฝนตกภาษาจีนพูดว่าอะไรเหรอคะ
เพราะว่าฝนตกในภาษาจีนนะคะ ใช้คำว่าเซี่ยหยี่ค่ะ ไหนลองเพื่อนๆลองพูดตามกันดูนะคะเซี่ยหยี่ค่ะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ ขออีกรอบนะคะเซี่ยหยี่ ตัวอย่างประโยคนะคะ最近每天都下雨แปลว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันค่ะแล้วเพื่อนๆน้องๆรู้ไหมคะว่าเวลาฝนตกเนี่ยเราก็ต้องพกร่มใช่ไหมคะพี่เชิงเชิงค่ะคำว่าร่มในภาษาจีนเนี่ยใช้คำว่าอะไรเหรอคะ
คำว่าร่มภาษาจีนนะคะ ใช้คำว่าหยูสานทุกคนพูดตามนะคะหยูสาน ขออีกรอบค่ะหยูสาน ตัวอย่างประโยคนะคะเปี่ยว่าเลยได้หยูสานแปลว่าอย่าลืมพกร่มมันด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราก็มีคำศัพท์ดีๆมานำเสนอทุกคนเพียงเท่านี้ค่ะ
ในสัปดาห์ถัดไปจะมีคำศัพท์ใหม่ๆมานำเสนอ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้พวกเราเทียนเทียนสื่อฮั่นหยู่เรียนจีนให้ได้จีนขอกล่าวคำว่าใจเจียน